สวัสดีครับผมนะก็คลิปนี้มาต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับผม มันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากวัดห้วยด้วนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มา มาลุ้นเนื้อนะครับมาเปิดลุ้นเนื้อกันนะครับผมนะ เป็นลุ้นลุ้น ลุ้นพระนะครับลุ้นพระหนึ่งลุ้นแล้วก็ลุ้นผ้ายันหนึ่งลุ้นนะ ปกติจะมีแต่ลุ้นพระนะครับลุ้นผ้ายันไม่ค่อยมีนะครับผม ลุ้นผ้ายันไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ผ้ายันรุ่นนี้ก็ ทางวัดจัดสร้างด้วยนะครับนะถ้าไม่ได้ไปหน้าวัดก็ หมดสิทธิ์ได้นะครับแบบนี้นะฮะเพราะไม่เพราะไม่ยังไม่เห็นใครเอาไป ให้เช่าบูชาเลยนะครับผมแล้วผมบอกไว้เลยว่าผ้ายันรุ่นนี้ มีความสวยมากครับสวยสดงดงามครับผมนะ น่าจะ สวยที่สุดในการสร้างผ้ายันมาแล้วนะครับผมบอกไว้เลยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อผ้าที่ดีนะครับนะเนื้อผ้าที่ดีนะครับหนานะครับผืนใหญ่แล้วก็ ลักษณะลวดลายข้างในนะครับออกปลุกเสกออกมาโอ้ วิธีดีนะครับ นะผ้ายันอะไรนะครับสวยสวยสวยงดงามนะครับสวยสดงดงามนะครับผม นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นร้อยปีโชคลาภนะครับ มหาศาลนะครับ ร้อยปีโชคลาภมหาศาลนะครับผม ผ้ายันหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แค่ซีนก็สวยแล้วครับแค่ซีนก็สวยแล้วครับนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูลุ้นนี้ก่อนดีกว่าครับนะมาดูลุ้น อรหันต์นะครับอรหันต์ นะ ผมเห็นตัวอย่างก็จะเป็นเหรียญที่ลักษณะแบบนี้เลยครับนะแต่ลงยาครับลงยาลายธงชาตินะครับ ไม่รู้ว่าจะลงยาลายธงชาติเหมือนกันหมดไหมนะครับ นะเดี๋ยวต้องมาลุ้นอาจจะลุ้นเนื้อนะครับแต่ลายแต่อาจจะเป็นลายธงชาติทั้งหมดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับ วัดห้วยด้วนครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จัดสร้างนี่เลยครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สร้างใหม่ๆนะครับนะ เพิ่งปลุกเสกออกมาใหม่ๆเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับราคาหน้าวัดนะครับสองร้อยบาทนะครับผม แต่ถ้าให้ที่อื่นไปปล่อยเช่าบูชาก็นู่นแหละครับนะสามร้อยห้าสิบเลยนู่นแหละครับนะ เออ อรหันต์นะครับอรหันต์ ก็ต้องบอกไว้อย่างเลยว่าเป็นเหรียญพระ วัดสร้างที่สวยนะครับสวยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้นะ สวยงามนะครับนะ เนียบมากครับเนียบมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ กับซีนเดิมเลยนะฮะ เปิดซีนเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับผมนะ ครับ ตลับสีขาวเลยนะ ตลับสีขาวเลยนะครับผมนะ ดูมาดูข้างในกันเลยนะ โอ้โหแกะยากเลยครับ แน่นหนามากครับนะ ซีล ตลับนี่แน่นมากนะ โอ้โหครับดูครับ ดูเนื้อครับนะ นะครับปากก้าหรือเปล่านะครับ น่าจะปากก้านะครับผมโอ้โห หลังเหรียญก็สวยนะผมบอกเลยว่าหลังเหรียญก็สวยนะรุ่นนี้นะ หน้าเหรียญหลังเหรียญนี่สวยมากนะ นะครับผม โอ้ยลงยาแดงครับดูครับ ลงยาแดงพื้นหลังครับ นะเป็นรูปไก่ไก่ชนนะครับสวยงามนะครับหลุดมาแล้วครับนี่ครับ นะ ดูครับนะ สวยไม่สวยนะครับนะ นี่ครับ ดูไก่ครับดูรูปไก่ชนครับ นี่ใครที่ที่ชอบเลี้ยงไก่ชนนะฮะ นะรุ่นนี้นี่ห้ามพลาดเลยนะครับ นะ ลงยาพื้นสีแดงครับสวยสดงดงามครับ รู้รหัสโค้ดนะครับ รหัสโค้ดอะไรครับ ไม่ใช่เนื้อปากก้านะครับเพราะว่า เบาครับ นะผมว่าน่าจะปีกเครื่องบินครับดูแล้ว น่าจะปีกเครื่องบินนะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโมครับ ดูยันครับนะ ยันผู้สอนยันสวยงามครับ แล้วก็ไก่นะครับไก่ชน นะหนึ่งตัวครับตัวใหญ่มากนะครับเป็นไก่ชนตัวใหญ่มากเลยอยู่หลัง นะ อรหันต์นะครับอรหันต์ รุ่นอรหันต์นะครับ รหัสโค้ด เก้าหรือเปล่าครับนะ เก้าครับเก้าครับ เก้าหนึ่งห้านะครับ รหัสโค้ดเก้าหนึ่งห้านะครับผม นะเก้าหนึ่งห้านะครับ เนี่ยเป็นเนื้อเนื้อปีกเครื่องบินแล้วครับนะมาดูด้านหน้านะครับมาดูด้านหน้ากันเลยนะฮะ สวยครับรุ่นนี้สวยครับนะ ดูด้านหน้าครับ นะ ด้านหน้าลงยาลายธงชาตินะครับ ลงยาลายธงชาติครับสวยสดงดงามแบบนี้นะ เออนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินแล้วครับนะ เบาๆแบบนี้เลยนะฮะ ครับ ก็คือ เหรียญเนี่ย ลงยาเหมือนกันหมดนะครับเหรียญก็จะลงยาลายธงชาตินะครับแล้วก็ด้านหลังก็ลงยา ลงยาแดงนะครับด้านหลังนะครับเป็น masterpiece นะครับ ลงยาด้านหน้าหลังนะครับนะ แต่ว่า ลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเนื้อแค่นั้นเองนะครับนะ ลงยาเหมือนกันหมดทุกเหรียญนะครับแต่เพียงแต่มาลุ้นเนื้อนะ นี่ก็ ปีกเครื่องบินแล้วครับนะปีกเครื่องบินแล้วเบาๆแบบนี้นะ ใครที่ชอบแบบเบาๆแบบนี้นะครับผมนะ คือนะครับ สวยสดงดงามครับเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้สวยสดงดงามอีกหนึ่งเหรียญเลยครับนะ ดูด้านหน้าครับ มีอักขระเลขยันต์ล้อมรอบครับ แล้วก็หน้าหลวงพ่อพัฒน์นี่ คมนะครับคมชัดนะครับ นะคมชัดนะครับ เนี่ยสร้างออกมาได้สวยเลยครับนะ ลงยาอะไรสวยมากครับลงยาพื้นจีวรนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญแบบ วงกลมนะครับวง เหรียญวงรีหน่อยนะครับลีลีหน่อยนะครับมีห่วงนะครับ ลงยาหน้าหลังครับชอบครับชอบด้านหลังครับสวยงามครับ ลงยาแดงฉ่ำๆเลยนะครับผม ลงยาแดงฉ่ำๆเลยนะ รุ่นนี้ครับ รุ่นอรหันต์นะครับผม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยสดงดงามนะออกออกล่าสุดตอนนี้เลยนะ ใครไม่ใครไม่รู้จักนะครับ นะอัปเดตนะครับเข้าไปดูได้นะครับผมนะ เข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูผ้ายันดีกว่านะ ผ้ายันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ที่สวยเลยนะครับผม มาแกะลุ้นกันดูนะครับ ครับ นี่เป็นผ้าสีขาวนะครับสีขาวครับผมนะ เดี๋ยวมาดูสีด้านในนะ เดี๋ยวมาดูสีครับ ครับ หมวกพับมาอย่างดีครับผมนะ อืม โอ้โห เล่นจะขึ้นมาออกมาก็สีน้ำตาลเลยนะครับนะ มาสีโอ้โห ดูครับดูสีครับนะ นะครับดูสีครับนะ ทึบๆหน่อยครับสวยครับสวยผมนี่แปลกนะผมลุ้นอะไรนี่ผมจะได้อะไรที่ทึบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอะไรนะ นะ สีจะออกทึบๆหน่อยนะครับแต่ก็เข้ากับเข้ากับอ่า เข้ากับสีวันเกิดนะครับเกิดวันเสาร์นะครับต้องต้อง ออกสีทึบๆนะครับสว่างๆนี่ไม่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันนะครับ นี่ครับดูครับสวยไม่สวยครับนะ นี่ฮะผ้ายันต์หลวงพ่อครับสวยไม่สวยครับดูเอานะฮะ นะ ตัดสินนะตัดสินใจเอานะครับว่าสวยไม่สวยนะครับดูครับนะโอ้โห นะครับ เอฟ ซี นะฮะดูนะครับพี่พี เอฟ ซี นะ ด้านหลังหลวงพ่อนี่เป็นยัน อิติปิโสแปดทิศนะครับผมนะเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจันเดินทางนะครับผมนะ นี่ครับดูครับนะ โอ้โหสวยสดงดงามครับนะ เอฟ ซี นะ ดูนะครับ ร้อยปีโชคลาภมหามหาศาลนะครับผมนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมวัดนาด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ดูครับเอกอักขระเลขยันต์นี่ล้อมรอบครับนะ ดูลวดลายครับสวยงามครับนะ อันนี้เลขโค้ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะเลขนะครับศูนย์สองศูนย์ศูนย์นี่นะครับ นะเออ นะครับผม โอ้สวยงามครับนะสวยงามมากครับนะ นี่ครับ ผมอยากถ่ายให้ดูแบบเห็นแบบชัดๆเต็มจอนะครับผมนะ อยากให้ดูแบบเต็มๆจอนะฮะ นี่นะครับ สวยครับ สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบ สีน้ำเงินสีเขียวนะครับ เขียวแบบเขียวขี้ม้าหรือเปล่านะครับผมนะ ที่ผมเห็นตัวอย่างที่ ที่ร้านนะครับนะที่เขาเปิดลุ้นเนื้อแล้วเป็นตัวอย่างนะครับก็สวยนะครับสวยเป็นสีแบบ สีสว่างสว่างเลยนะที่ผมเห็นนะครับโหนี่ผมได้สีนี้มานี่ ใส่ใส่กรอบนะครับผมนะใส่กรอบนะสวยสดงดงามเลยนะครับ นะเนี่ยเป็นมีด้านหลังหลวงพ่อนะครับ พระราช มงคล วัชราจารย์นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็มี เทพเทวดานะครับนะด้านหลังนะครับ แล้วก็ยันนะครับยันนะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับผมนะ ยันเกี่ยวกับโชคลาภ นะเงินทองนะครับผมนะโชคลาภเงินทองนะครับ ค้าขายนะครับผมแล้วก็ มหานิยมนะครับผมนะ นี่ครับ หลังก็เป็นมหาอุดเลยนะครับผมนะ ยันอิติปิโสแปดทิศนะครับโอ้รวมสรรพคุณอยู่ในนี้เลยนะครับ สวยสดงดงามครับนะมี นี่ครับมีเทวดาด้วยนะครับผมนะสององค์นะครับ ด้านข้างหลวงพ่อนะ แล้วก็ด้านล่างเป็นดอกบัวนะครับผมนะ ด้านล่างหลวงพ่อนะครับ เป็นดอกบัวนะครับ โอ้สวยมากครับนะสวยมากครับสมจริงนะครับ นะเนี่ยหลวงพ่อนี่แบบเป็น คือเป็นงานแบบสวยสวยมากนะเป็นงานผ้ายันที่สวยนะ โอ้แค่คิดถึงการใส่กรอบนะครับผมนะใส่กรอบตั้งโชว์นะครับสุดยอดเลยนะครับ ใส่กรอบตั้งโชว์นี่สุดยอดเลยนะครับ สวยครับสวยสดงดงามครับนะ สวยระดับโลกนะครับสวยระดับโลกเลยนะครับรุ่นนี้นะ ผ้ายันรุ่นนี้นะครับ เป็นเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ผมเห็นแล้วผมว่า สวยมากนะครับ สวยมากครับนะผ้ายันนะครับ โอ้ย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสี สีขาวนะครับผมนะ นี่ครับ หลังหลวงพ่อก็จะเป็นอ่า อะไรอ่ะคล้ายๆแบบ ศาลาเป็นอะไรนะครับผมนะ นะครับดูเหมือนจะเป็นแบบ บนสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือวิมานอะไรอย่างนี้นะด้านหลังหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีองค์เทพล้อมรอบนะครับ ออกแบบมาได้สุดยอดมากับรุ่นนี้นะ สวยครับสวยสุดงดงามครับผมนะ แหม ถ้ามีอีกนี่เดี๋ยวครั้งหน้าไปปิดมาอีกนะไปเช่าบูชามาอีกนะครับแค่สองร้อยเองนะครับหน้าวัดนะสองร้อยเองนะ ถ้ามาเช่าบูชาต่อๆกันนี่ก็คือ โอ้ผมว่า ผืนหนึ่งนี่ผมว่า นะครับสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเนี่ยนะครับผมนะ ผมว่านะครับได้สบายเลยครับแบบนี้นะ นะครับผ้ายันแบบนี้นะผมว่า สวยที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมาเลยก็ว่าได้นะครับผ้ายันรุ่นนี้นะ นะครับ เช่าบูชาข้างนอกนี่ผมว่าอย่างต่ำนี่ห้าหกร้อยครับนะห้าหกร้อยเนี่ย นะครับ ได้นะครับคนนี่แย่งกันเลยนะครับนะ ผมดูแล้วนะครับนะเนี่ยนะครับ โอ้สวยครับสวยสดงดงามครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ใครที่ได้ไป วัดหน้าวัดห้วยด้วนตอนนี้นะครับผมนะรีบเช่าหาบูชานะครับ นะครับยังมีนะครับยังมีอยู่นะครับ แต่เดือนผ่านเดือนกันยา กันยาตุลาไปแล้วผมไม่รู้นะตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างนี้นะครับผมนะผ้ายันสวยๆแบบนี้นะไม่รู้ว่าจะมีเหลือเหลืออยู่ไหมนะครับผมนะ แต่ณตอนนี้นี่ยังมีเยอะอยู่นะครับนะ นะครับ หน้าเดือนนี้นี่ไปนี่ยังยังคงได้อยู่นะครับนะ ยันก็เยอะนะครับยันนี่ครับ มีความหมายทั้งนั้นนะครับยันนะครับ ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับยันนะครับ มียันมีตัวนะมีตัวอุตัวอะไรนะครับผมนะ ครับมีตัวนะมีตัวอุนะครับ โอ้ยันนี่ล้อมรอบนะครับ สวยสดงดงามครับรุ่นนี้ครับนะ โอเคครับผมก็ คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับลุ้นนะครับลุ้นลุ้นสีผ้ายันนะครับผม ก็ใครชอบนะครับก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน คลิปหน้านะครับผมนะว่าจะผมจะเอา พระหลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนมา ทำคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ